เขาอยู่เขาอยู่โอ้โหเจ้างู dinosaur มันมากัดแล้วนะเดินมาหายาน่ะ โอ้ยยากกลัวยากกลัว แม่กับย่านี่มุดรูแล้วเดี๋ยวปลาตีนมันจะมุดรูเดี๋ยวพ่อกระทืบปุ๊บมันจะมุดรูแล้ว มุดรูแล้วลงรูไปเห็นไหมเห็นไหม เอาละครับ เรากำลังเข้าไปดูประภาคาร ที่สลักเพชรกันนะครับที่จังหวัด ตราดที่เกาะช้างนะครับโอ้โห สถานที่ดูรกร้างมากเนื่องจากว่ามีสัตว์ประหลาดมาบุกเต็มเลย เดี๋ยวเราจะมาให้ณชาปราบกันนะครับว่า เฮ้ยทำไม dinosaur มันอยู่บนเรือร้างได้อะณชาต้องจัดการแล้วลูกโอ้ยแต่คาถาวิเศษอยู่ไหนหยิบมาแล้ว เออยิงไปแล้วโอ้ย dinosaur โอ้ยระเบิดหายไปเลยโอ้โห ดูดิ สัตว์ประหลาดมันเล่นงานสถานที่แห่งนี้สเละเทะเลยเปล่านะ ดูมีคราบเลือดเต็มเลยเนี่ย คราบเลือดคราบอะไรเต็มเลยเปล่าที่เสาเนี่ย โอ้ย ป้าไหนเปล่า โอ้มีคราบอะไรอ่ะ เฮ้ยมีตุ๊กแกด้วยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห นี่ตุ๊กแกมันกัดตัวหรือเปล่าเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลยโอ้ยไปก่อนดีกว่าน่ากลัวแล้ว ไหนนะชาเจอตัวอะไรนะชาเจอตัวอะไรฮะ อะไรนะคะ ปลาเหรอไหนอะ ไหนปลาอยู่ไหน ไหนอะ
เมื่อกี้ปลาเข็ม
โอ้ ไม่เห็นเลยพ่อมองไม่เห็น โอ้ป่ากงกลางเต็มเลยนะชาดูดิ ตรงนี้ต้องมีสัตว์ประหลาดเยอะแน่เลยนะชาว่าไหม
แน่มีแน่
มีแน่ๆเลยสัตว์ประหลาดต้องเยอะมากแน่ๆ โอ้สะพานนี้ดูน่ากลัวมากเลยนะครับทอดยาวไปไกลนู่นเลยนะ เฮ้ย โอ้โหมี dinosaur ด้วยตรงนี้ทีเร็กหรือเปล่าเนี่ย วิ่งมาแล้วอ่ะโอ้โห เดินมาหานาชาแล้วเนี่ยโอ้โหต้องสะพานจะพังหรือเปล่าเนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้วนะชาวิ่งก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน ถอยมาถอยมาถอยมา นาชา ยิงสัตว์ประหลาดให้พ่อหน่อยตรงสะพานแล้วยิงไป
ยิงไปโอ้
เอาแล้วยิง ตูมเน่จัดการได้ยัง ฮะ อย่าเข้าไปเดี๋ยวสัตว์ประหลาดกัด โอ้เห็นป่ะน่ะ dinosaur มันมากัดแล้วนะเดินมาหายาน่ะ โอ้ยยากกลัวยากกลัว แม่กับย่าหนีไปก่อนแล้วแม่กับย่าพาราชาวิ่งไปก่อนแล้ว โอ้โหย่าแอบไปพิษหรอกย่า ไหนไหนไหนมีตัวอะไรนะชาบอกพ่อสิ
นู่นนชาย่าเห็นปูตวงแล้วนชาอยู่นี่นี่ว่าเห็นปูยัง
ไหนไหนปูอยู่ไหน
นู่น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 
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
นู่นนู่นตรงใบไม้เห็นไหม
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
นชาเห็นยัง
ปูตัวใหญ่เลย
ตรงใบไม้นู่นน่ะน่ะน่ะ
โอ้ในกล้องมองไม่เห็นเลย
นี่ไงเห็นยัง
แถวๆนี้นะนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
มันกำลังเดินใช่ไหม
มันกำลังเดินเลยอ่ะ นะชาเสกให้ปูตัวใหญ่เลยเสกเลย โอ้โห นู่นไงปูตัวใหญ่เลยนะชาเสกเป็นแม่ปูเลยใช่ไหม โอ้โหเดินไปแล้วโอ้โหปับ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 เดินไปแล้วเดี๋ยวโอเคบ๊ายบายเจ้าปูใหญ่ลงน้ำไปเลยนะโอ้หายไปแล้ว
จะถามที่เก็บอะไร
อุ้ยตัวเล็กก็มีพ่อนั่นไงมันตัวเล็กเท่าประมาณ นิ้วโป้งอ่ะเดินตุ๊ก
เออจริงด้วย
ใช่เห็นไหมลูก
เยอะมาก
ไหนไหนไปดู
โอ้ เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วแม่วิ่ง dinosaur ตามตูดเร็วเร็วเร็ว
แม่ปูกับลูกปู
ไหนอ่ะ
นั่นไงเดินด้วยกันสองตัวนะ
โอ้ตัวใหญ่แฮะ
ด้วย
อันนี้กินได้ไหมอ่ะตัวนี้กินได้ยัง
กินได้ดิ
ตัวนี้กินได้ใช่ไหม ไหนครับเด็กๆเห็นไหมแถวๆนี้แหละ
สองตัวเลยอ่ะพ่อแม่กับลูกเดินด้วยกัน
ป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนทำให้ ทะเล เป็นที่ ฟัก ฟูมฟักของลูกปลานะครับ พวกสัตว์ทะเลนะครับ โอ้มีหอยด้วยอ่ะ
เนี่ยหอยแมงภู่ทั้งนั้นเลยเนี่ยหอยกาบหอยอะไรอ่ะเห็นไหมน่ะเปลือกหอยน่ะ
หอยอะไร เอ้ยปลาตีนปลาตีนนะชาปลาตีนเห็นเปล่า
ชานี่ปลาตีน แล้วชาไปไหน
เห็นปลาตีนปลาตีนนี่ปลาตีน
เห็นปลาตีนยัง
นี่เห็นปลาตีนเปล่าโอ้เดี๋ยวตกลง
ปูด้วยเฟิร์สมีปูด้วย
เห็นยังเห็นยัง
นั่นไง
เออนั่นขยับขยับเห็นป่ะปลาตีนเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนั่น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 เห็นยัง
ไหนอะปะตีน
มีรูบูด้วย
นี่ไงเนี่ยมันขึ้นมาขยุบขยุบอยู่ข้างบนเห็นป่ะ
อุ้ย จริงด้วยเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
เห็นป่ะปลาตีนลูกโอ้ยเดี๋ยวตาตกมาแล้วลูก <laughs> หอยอะไรเต็มเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะใหญ่ๆทั้งนั้นนี่หอยเชลล์ไหมอ่ะ
ไม่รู้หอยอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
นั่นไงปลาเต็ม
เห็นยังเห็นยัง
วัน
อันนั้นปลาอะไร
มา
ไม่รู้เลยปลาอะไร
ปลาตีนเขาเรียกปลาตีนลูก
ตีน
ปลาตีนทำไมมันคานได้อะ
อ่ะมันคานได้ไง
มันไม่ว่ายน้ำมัน
โอ้นี่ปลาตีนอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ ดูดิโอ้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนอ่ะเห็นยัง
ไหนอ่ะ
นี่นี่ใกล้ๆนี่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 
นู่นปะตีนนู่น ว่ายขึ้นน้ำเห็นไหม
นั่นไปแล้วนั่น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 กระโดดกระโดดกระโดดเห็นป่ะ
นั่นมันกระโดดขึ้นโคลนเห็นไหมมันเดินได้ด้วยดู
มันจะมุดรูแล้วเดี๋ยวปลาตีนมันจะมุดรูเดี๋ยวพ่อกระทืบปุ๊บมันจะมุดรูแล้ว มุดรูแล้วลงรูไป เห็นป่ะเห็นไหมมันถอยหลังลงรูเห็นป่ะ เห็นป่ะ เออ
เอาตามด้วย
ให้มันลงรูให้มันลงกระทืบเท้ามันลงรู โอ้ยมันว่ายน้ำโชว์มันว่ายน้ำโชว์ โอ้ยเร็วมากเร็วมากโอ้ย
อุ้ยมันโชว์มันโชว์
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ ลองสืบเท้า นั่นมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
กระทืบเท้าเร็วพ่อกระทืบเท้าอีกแล้ว
ปลานี้มันกินได้ไหม ไม่ใช่อ่ะ หอยอะไรเต็มเลยดูทุกคนเต็มทอดยาวไปนู่น
มาถ่ายรูปกัน
อันนี้เป็นอ่าวสลักเพชรนะครับ
ไปถ่ายรูป
โอ้โหมีงูตัวเบ้อเร่อเลยตรงนั้นน่ะ นาชามาดูงูแล้ว งูตัวใหญ่มากเลยตรงนู้นน่ะโอ้ยนาชาต้องปกป้องให้ได้นะยิงกระทาวิเศษไปแล้ว โอ้ เขายิงเขาอยู่โอ้เจ้างู เอางูยักษ์เจอนาชายิงไปแล้ว โอ้มันสู้นาชาไม่ได้หรอกเห็นไหมโอ้มันม้วนหางหนีหายไปเลยเย่ เย่ก่อนเร็ว เย่มีรถมาด้วย